สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hidden Moon Reader Channel นะคะ วันนี้เจนก็จะมาทำรีวิวไพ่นะคะ ชุดนี้เลยค่ะ Enchanted Blossom นะคะ Oracle เป็นไพ่ Oracle ที่มีคอนเซปต์เป็นดอกไม้ค่ะ เห็นไหมคะว่าวันนี้มีอะไรแปลกใหม่ วันนี้เจนนะคะก็ทำฉากใหม่นะคะ ให้มันเข้ากับธีมของไพ่ชุดนี้นะ อ่าไพ่ชุดนี้นะคะจะมีทั้งหมด สี่สิบสี่ ใบ อันนี้ก็คือผู้ที่แต่งไพ่นะคะ คุณคาร่ามอโรนะคะ อ่า อันนี้คือเขาก็จะบอกว่า ไพ่ชุดนี้คือเป็นภาษาดอกไม้อะค่ะ อืม คือเหมือนเขาใช้คอนเซปต์ภาษาดอกไม้ คือประมาณว่าดอกไม้แต่ละ ดอกไม้แต่ละดอกเขาจะมีความหมายของเขาใช่ไหมว่า เออ ดอกไม้อันนี้แปลว่าอย่างนี้นะ เออ ดอกนี้แปลว่าอย่างนี้ อ่ะเขาก็เลยเอาคอนเซปต์เนี้ยค่ะ มาทำเป็นไพ่ Oracle นะคะ อืม เขาบอกว่าข้อความของไพ่อะค่ะ ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับความหวัง เป็นความรัก เป็นความสวยงาม เป็นความสะดวกสบาย เขาเรียกว่าอะไร เป็นความสบายใจนะคะ แล้วก็เป็นเหมือนเสริมสร้าง เขาเรียกว่าสร้างแรงบันดาลใจ สร้างกำลังใจอะค่ะ อ่า ทั้งหมดก็มี สี่สิบสี่ ใบเนอะ แล้วก็จะมีเพจ มี guidebook นะคะ หนึ่งร้อยแปด หน้า อืม สามารถใช้ในการ daily guidance ก็คือไกด์ประจำวัน อืม คือเขาก็มา อันนี้ก็คือเรามาดูกันดีกว่าว่า message เขาต้องการจะบอกอะไรกับคุณ เขาต้องการจะมีข้อความอะไรให้คุณ อ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนี่นะคะ สำนักพิมพ์ Blue Angel นะคะ อืม นี่ถ้าเป็น Blue Angel ใช่ Blue Angel เขาจะชอบมีอันนี้ นี่นะคะ ก็เป็นเปิดกล่องมาแล้วก็เป็นประมาณนี้ วันนี้ไฟมันอาจจะไม่ชัดนิดนึงนะ พอดีเครื่องไอ้นี่มัน มันไม่ติดอะเจนก็เลยเอาไฟจากเทียนมา แต่มันก็พอเห็นความสวยงาม หรือว่าลวดลายบนหน้าไพ่นะคะ อ่ะ นี่ค่ะ จะเป็นคู่มือนะคะ เป็น คู่มืออันนี้มันเป็นแบบด้านนะคะ เป็นไม่ใช่เป็นกระดาษเงาอืม แล้วก็เปิดมาปุ๊บ อืม ก็จะเจอ หน้าแรก แล้วก็จะเจอสารบัญนะคะ สารบัญเขาก็จะเป็นเกี่ยวกับ ความหมายของไพ่ เออจะมีวิธีการใช้ไพ่ แล้วก็เป็นสเปรดต่างๆ เหมือนไพ่ปกติ อันนี้คือเขาก็แนะนำ อืม อันนี้เขาก็จะแนะนำเกี่ยวกับไพ่นะ ก็คืออย่างที่เจนบอกว่าไพ่ชุดนี้เขาใช้ภาษาของดอกไม้ อืม ใช้ภาษาของดอกไม้ในการ ทำเป็นไพ่ Oracle ฉะนั้นคือแต่ละใบมันก็จะมีความหมายเป็นภาษาดอกไม้ <laughs> งงเนอะอ่ะ มานี่เขาก็จะเป็นเกี่ยวกับสเปรย์เขาก็จะบอกว่าสเปรย์อ่านยังไงบ้าง ก็จะเป็นหนึ่งใบ อ่านแบบสามใบ แล้วก็อ่านแบบไอ้นี่ก็ได้คอนเซปต์จักระจักระทั้งเจ็ดใช่จักระทั้งเจ็ดอืม นะคะ อันนี้ก็จะเป็นความหมายของไพ่แต่ละใบเนี่ย อย่างเนี้ยเขาก็จะบอกนะ อันนี้เป็นดอกอะไร ดอกเก๊กฮวยป่ะ เนี่ยชื่อแปลกๆ <laughs> อืม นั่นแหละ เขาก็จะ อ๋อ เขาจะมีสองความหมาย เขาจะมีดอกไม้กับผีเสื้อนะ ทุกอย่างเหมือนว่ามันจะมีความหมายของมันเอง อย่างเช่นอันเนี้ยดอก ชื่อเนี้ย คริส ใช่ดอกเก๊กฮวยปะ ไม่แน่ใจ เออ หมายถึง abundance คือไพ่ใบแรกเขาก็จะบอกว่าอันเนี้ย ความหมายเนี้ยคือ abundance แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นความอธิบายโดยรวม แต่เจนขอยังไม่พูดถึงเนอะ อืม อันนี้ก็คืออะไรดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบก็คือ affection อืม ถ้าเป็นผีเสื้อก็คือชื่อพันธุ์ผีเสื้อค่ะ Reverdin Blue ใช่ไหมคะ อ่า เนี่ย อย่างเช่นเขาก็จะบอกว่าเนี่ยดอกกุหลาบมันเป็นสัญลักษณ์ของอะไร affection throughout record history อ่า แล้วอันนี้คือเขาก็จะ บอกเหมือนแบบความรู้สึกว่า เออ ถ้าได้ไพ่ใบเนี้ย มันอาจจะหมายถึงอะไร อ่ะ เดี๋ยวเราก็ ดูพอสังเขปเนอะ เขาก็มีทั้งหมด สี่สิบสี่ ใบ อืม แต่ในคู่มือเขาก็คือจะมี อย่างนี้ ชัดเจน เห็นหน้าไพ่ชัดเจน แต่ว่ามันเป็นขาวดำอ่ะ เราก็นึกสีไม่ออกอยู่ดีป่ะ <laughs> แต่ก็ถือว่าเขาทำมาดีนะ อืม ตรงที่เจนบอกว่าเขาทำมาดีคืออะไรภาษาที่เขาใช้ในหนังสือมันไม่ใช่ภาษาที่ยากเกิน มันไม่ใช่ภาษาที่แบบ เขาเรียกว่าอะไร อุปมาอุปไมยอ่ะ คือมันก็ตรงดี เออ มันก็แบบใช้ศัพท์ง่ายๆ แบบอ่านแล้วเข้าใจได้ ไม่ต้องแบบใช้ อะไรแปลอะไรเยอะแยะ อืม แล้วก็ keyword บนหน้าไพ่อย่างเงี้ยคือ ก็ชัดเจนนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเขาเป็นยังไงหน้าตาของไพ่นะคะ อันนี้คือยังไม่ได้แกะ ยังอยู่อย่างนี้เลย ฉะนั้นคือเจนยังไม่ได้เปิดหน้าไพ่แน่นอน เอ๊ะ ไพ่มันไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า เพื่อนๆเห็นไหมขอบไพ่อ่ะ มัน เป็นอย่างนี้หมดเลย อืม เนี่ยมันดำๆอ่ะ เออว่ะเพิ่งเห็น ถ้า อ้าว ฉัน อะไรนี่ อืม อุ้ยนี่เพิ่งเห็นจริงๆนะเนี่ย ดูดิ ขอบ เออ มันดำหมดเลยอะ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอก มันไม่น่ามีผลต่อการใช้งานเนอะ อืม อันนี้ก็คือเป็นกระดาษด้าน อันนี้ลายข้างหลังเขานะ ตอนแรกอะที่เจนเห็นครั้งแรกเจนนึกว่ามันเป็นทองรู้ป่ะ แต่มันไม่ใช่ทองนะ มันเป็นสีน้ำตาลแบบน้ำตาลทอง อืม แต่ถามว่ามันก็ดูเล่นแสงดี แต่ว่าไม่ใช่ขอบทองนะจ๊ะ เออ ไอตรงรอบๆเนี้ยไม่ใช่ทอง อ่ะ เราก็มาเริ่ม ที่ใบแรกกันเลยละกัน นะคะ กระดาษก็ ปกติทั่วไป อืม ไม่ ไม่ ไม่ได้บางมาก แบบสับแล้วไม่น่าจะเยินง่าย อ่ะ โอเค แล้วก็มาเริ่มใบแรกเลยค่ะ อันนี้ก็คือ abundance นะคะ อืม มันเหมือนดอกเก๊กฮวยจริงๆอ่ะ มันคือดอกเก๊กฮวยใช่ไหม ยังหาคำตอบไม่เลิก อันนี้ดอกกุหลาบนะคะ affection นี่เรามาดูหน้าไพ่ อืม อันนี้ ambition จุดแบบอารมณ์แบบจุดมุ่งหมายประความทะเยอทะยาน อันนี้ appreciation ความชื่นชมยินดีใช่ไหมก็เป็นอะไรตัวแทนของดอกทานตะวัน อืม อันนี้ aspiration beauty อืม beginning โอ้ย bravery นะคะ compassion ความเมตตา เอ้ย มันติด อืม มันกระดาษมันด้านก็จริงนะ แต่มันติดกันนะ หรือว่าเพราะเรายังไม่ได้สับก็ไม่รู้ compassion นะคะ อันนี้ confidence courage น่ารักอะของเขามันเป็นผีเสื้อแบบดูเป็นกึ่งมังกรกึ่งผีเสื้อเนอะเหมือนแบบมันเป็นพันธุ์ผีเสื้อแต่เขาวาดออกมาเป็นมังกรอะ น่ารักดี อันนี้ dignity อันนี้ dream elegance endurance endurance คือความอดทน faith ศรัทธา นะคะ แล้วก็อันนี้อะไร friendship อืมทำไมมัน dead air เนอะมาเดี๋ยวเราจะชวนคุย generosity นะคะ เป็นดอกอะไรอะ่ะ เหมือนดอกลิลลี่แต่ไม่ใช่เขาชื่อ honeysuckle นะคะ อุ้ย grace ค่ะ เป็น yellow jasmine อืม gratitude นะคะ เป็นดอก bluebell ดอก bluebell happiness อันนี้ชื่ออะไร coropsis เหรอ อ่ะ โหอันเนี้ยเอ็นจะบอกว่า วิธีการแบบถ้าไพ่ที่เป็นอย่างเงี้ย ไม่ได้เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น keyword แล้วมันก็เป็นไพ่แบบ เป็นใบๆอย่างเงี้ย คือเข้าใจปะอารมณ์แบบไม่ใช่ไพ่ที่แบบหน้าไพ่มันจะสื่อความหมายอะไรได้แบบ ไม่ได้เป็นแบบ story อย่างเงี้ยค่ะ เป็นธีมไพ่อย่างเงี้ย เวลาที่เจนเจอไพ่อย่างนี้นะ เจนจะใช้ เจนจะใช้ในการ เขาเรียกว่ายังไงอะใช้ในเจนถ้าเจอไพ่อย่างเงี้ยนะ แล้วเราไม่รู้ว่าเราจะใช้ยังไงอะเจนจะใช้อ่านคู่กับไพ่ทาโร่ เออเจนจะชอบอ่านไพ่แบบนี้คู่กับไพ่ทาโร่เพราะว่ามันขยายความได้นะ อืม เหมือนแบบเปิดไพ่ตอบคำถามสี่ใบอย่างเงี้ย แล้วก็เปิดไพ่ใบเนี้ยกำกับอีกใบหนึ่งอืม มันก็จะขยาย เขาเรียกว่าอะไรมันจะขยาย ความหมายของไพ่ทาโร่อะค่ะ ให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นเพื่อนๆลองใช้ลองไปปรับใช้ดูได้นะ เหมือนแบบเออเวลาเพื่อนๆเปิดไพ่ตอบคำถามสามใบอย่างเงี้ยแล้วก็แบบลองเปิดไพ่ออราเคิลดูเจนเคยเจนลองเปิดบ่อยแล้วนะ มันมันเข้ากันนะ พลังงานมันเข้ากันมันอ่านได้นะ อืม Peace สันติภาพ ความสงบสุข อันนี้ persistent การมีอยู่ การดำรงอยู่ อันนี้ pride นะคะ อืม หรือว่าแบบเจนจะลอง หรือว่าเอาไปทำเขาทำ pick a card ก็น่าจะได้นะ เออ เป็นทำ pick a card อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวขอไปอ่านคู่มือเขาก่อน อืม อ่าน แล้วก็จด ถ้าใครอยากให้แปล ก็จะแปลให้ จริงๆมันไม่ได้ต้อง มันอาจจะการแปลคู่มือคืออาจจะแปลว่าดอกไม้อันเนี้ยมันคือดอกอะไรผีเสื้อตัวเนี้ยคือหมายความว่าอะไรจากในหน้าไพ่เขาต้องการจะสื่ออะไรอย่างเงี้ย อาจจะอ่านออกมาคร่าวๆ แล้วก็จดบันทึก คือเจนอะบอกไว้แล้ว เคยบอกนะว่า เออ เวลาได้ไพ่มาอย่างเงี้ย คือเวลาอ่านข้อมูลอย่างเงี้ย คือจดบันทึก อืม จดบันทึกไว้ตลอดเนี่ย จดไว้แล้วเราจะจำได้ มันจะทำให้เราจำไพ่จำความหมายจำ keyword ของไพ่ได้ อืม อ่ะ แล้วก็อันนี้ค่ะ สองใบสุดท้าย ใช่ไหม ใช่ สุดท้ายแล้ว wisdom ค่ะ เป็นไงคะ หน้าไพ่สวยงามไหมคะ อืม ตอนแรกก็นึกว่าเขาเป็นทองนะเนี่ย พอ พอ พอสั่งมาปุ๊บ เราก็ไปดูรีวิว แป๊บนึงไพ่ร่วง พอสั่งมาปุ๊บ ก็ไปดูรีวิวของต่างประเทศ แล้วก็รู้ว่า อ๋อ ไม่ใช่ขอบ ไม่ใช่ทอง แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ สวยงามค่ะ เราก็มี เราก็มีไพ่สวยๆงามๆมาอยู่กับเรานะคะไปอ่านคู่มือก่อนเนอะ
เจนจะขอ
แล้วก็ ถ้ามีโอกาส เจนมีเวลาว่างนะคะ เจนก็จะมาแปลมา เออ มาแปลไพ่ชุดนี้มา เพราะว่าไพ่ชุดนี้แบบ เออ แบบบางคนอาจจะมาแปลไพ่ชุดนี้เนอะ หรือว่าเจนอาจจะแบบ ลองใช้ไพ่ชุดนี้คู่กับไพ่ทาโร่ดู ถ้าแบบอ่านเดียวๆอย่างเงี้ย แล้วแบบทุกคนบอกว่า อาจจะไม่เคยอ่านไพ่แนวนี้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ย ไม่เคยใช้ไพ่แบบอย่างเงี้ยที่มันเป็น key มันเป็น keyword แล้วมันเป็นภาษาเฉพาะอ่ะ เออ ไม่ได้เป็นไพ่ที่แบบเหมือนไพ่ทาโร่หรือมันเป็นไพ่ออราเคิลชุดอื่นๆอ่ะ จะบอกว่ามันเป็น healing มันก็ไม่เชิงนะ เออ จะบอกว่ามันเป็น inspiration card มันก็ ก็ไม่เชิง ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่เลยซะทีเดียว ฉะนั้นเอาไว้แบบ ถ้าเจนมีเวลาว่าง เจนอาจจะมาแปล แล้วก็เจนอาจจะมาทำคลิปอันเนี้ย สาธิตวิธีการใช้ไพ่ชุดนี้ดีกว่า โอเค งั้นคลิปเนี้ยเจนต้องขอลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่เนอะ แล้วทุกคนก็กดติดตามกด subscribe เจนได้นะคะ เจนก็จะทำคลิปดีๆ พยายาม เจนจะพยายามทำคลิปดีๆ คลิปที่มีประโยชน์นะคะ มาให้เพื่อนๆได้ดูกันเนอะ งั้นคลิปนี้เจนก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ